เอาล่ะสวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะมา cast เกม Dead by Daylight Mobile นะครับ
เฮ้ยโน
ก็จะมี กาย เป็นหัวหน้านะครับ แล้วก็ตามด้วยผมครับดนนะครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แล้วก็น้องเต้น กับน้องบูมนะครับบ่าวบูม ติดเข้าสิทธิ์แน่เลย
สวัสดีทุกคนอะอะไรอ่ะ
เฮ้ยเจอกล่องเลยอะไอ้เจอ
<laughs> อะไร
เข้ามานะได้เจอ hunter อะไรบอกเลยนะ
ตัวอะไรอะพี่
ซ่อมละ
ตัวอะไรอะ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
พี่บอกมาหน่อยได้
แดงแดงแดง เฮ้ยไอตัวตลกปะตัวอะไรวะอุ้ยมันวิ่งมาทางกูฮัลโหลฮัลโหล
ใครอ่ะ เมคเสื้อแดงอ่ะใครอ่ะ
กูไม่กูเป็นคนโดนคนแรกกู
มี เอะเอะบูมเหรอ
เออ
อุ้ยอุ้ย
ใช่ใช่ใช่
โดนเหรอ
เมา
เออเออใ
มัวเมา
เฮ้ย
ช่ใช่ใช่ใช่
มัวเมา
หนึ่งแผล
เมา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 
หนึ่งแผล
เอาแล้วอย่าล่ออย่าล่ออย่าล่อมานี่อย่าล่อมา
อ่าไอพี่ตัวตลกตัวตลกเล่นยากนะ
ไม่ใช่ตัวตลกเนี่ยเดอะคาวนี่หว่า
เดือขาวเดือขาวเดือ
นะ
ผมปั่นไฟอยู่พี่ อยากกี้หน้า
เออทุกคนปั่นไฟ
จะวิ่งยังไงให้หลุดวะ
เฮ้ยใครระเบิดใคูรระเบิด
ไอ้บ ม เดี๋ยวเราจะตายกันหมด
เออ
โหเมื่อกี้จะตายอยู่แล้วเอ้
มีเดือย่อเอ้ย
ยแมวขึ้นแมวขึ้น
มันต้องเป็นกูมันต้องเป็นกูคนแรกเสมอ อุ้ย เฮ้ย
โดนหมดเอาแล้ว
เราจะมาเล่นแบบว่ารอดทุกคนไม่ใช่หรอโดนคนละแผลเนี่ยโดนคนละจึ๋ง
รักษาดิกายมันตัวอะไรมา
ตัวเองอยู่แล้วค่ะตัวเองอยู่
เร็วเร็วเร็ว
เป็นคนบาดเจ็บอยู่เนี่ยใครเนี่ยใกล้ๆกันเลยกูไปช่วย เฮ้ย
อุ้ยได้แต้ม ปั่นไฟมันในเกมนี้ไม่ได้จูอีกแล้ว
โอ้แม่
เออ
ว้าวมีคน
อุ้ย
เอาแล
นอน
อุ้ยทำไมของมันน่ะ
้ว เอาแล้ว ใกล้ๆด้วย
โอ้ยโดนห้องวีด้วยอ่ะ
ไอ้เติ้ลเอาไฟฉายไปจี้ดิ
ใช่เหรอ
เติ้ลเอาไฟฉายจี้เร็วๆให้มันปล่อยบูมงอน
กีหอยอ่ะกีหอยเร็ว
อุ้ยพี่มันไกลเกินไป
ต้อง VIP เลยเหรอบูม
เอาเบอร์ดิ
เออห้องวีอ่ะ
เออ อยู่ๆก็อยากลงห้องวี VIP ไป
ไป
เลย
อยู่ห้อง
มาขึ้นมาแล้วมาขึ้นมาแล้ว
กูเห็น
ยังหัวใจยังไม่ไปเลย
มันอยู่
ผมลงไปแล้วพี่ผมลงมาแล้ว
ใจเย็นใจเย็น
แล้วมันไอ้มันกลับไปเติ้ลมันกลับไป
พี่โดดเข้าตู้เลย
รีบ
เฮ้ย
รีบรีบเลยรีบรีบเลย
แล้ว
ล่อมันกูล่อมันนะกูล่อมันนะกูซ่อมมันเครื่องพังเพื่อล่อมันนะ
เออแขวนแขวนอีกรอบน่าจะเป็นมอลลิเหลืองไม่ก็เขียวอะพี่
แขวน
มันจะเก็บโมลีไว้สำหรับคนที่มันเกรียน
เฮ้ยพี่
ที่มันเกรียนมันมาก
มันมาหาผมพี่
ๆพี่กำลังซ่อมอยู่ใจเย็น
อุ๊ยโอ้โห
ไปนะเตอร์
โอ้ยเติ้ลของจริงแล้ว
ไปเลยเตอร์วิ่งไปเลยวิ่งไปเลย เอาให้หลุดเอาให้หลุดเอาให้หลุด
อย่าวิ่งอย่า วิ่งมาตรงกูอย่าวิ่งมาตรงกูขวา มันอยู่
อุ้ย
บูมเรียกกูว่าฮีโร่บูมเรียกกูว่าฮีโร่กูเป็นฮีโร่ของมึง
เออไหนอ่ะมันมาเปล่า
เรียกกูว่าฮีโร่กูเป็นฮีโร่ของมึง
ยัง
ขึ้นขึ้นขึ้น
มาแล้ว
เฮ้ยโอ้โหโดนฟันหลัง
โอ้ยเติ้ล
ไอพี่ผมทำได้แค่นี้
กาย
จริงๆว่ะพี่
หิวเลยหิวเลยกายหิวเลย
เฮ้ยเจ้า
เฮ้ยพี่มันไปแล้วพี่มันไปแล้วเฮ้ยมันมา
เออเออเออ
บูม
หาผมนะ
นี่ก่อนบูม
ให้กลับมาไฮเติ้ลไป
ตามกูมาบูม
กายหิวกูดิกาย
เออมึงตามกูมาสิ
กายหิวกูดิ
โอ้โห โอ้โหแข็งมาก
มันโมลี่เหรออ๋อไม่โมลี่ไม่โมลี่มันมาหาพี่เติ้ล
ยังพี่มันแข็ง
มันหาปั่นใช่ปะ
เออมันมาว่ะ กายมันมากายมันมา
เฮ้ย สองนาฬิกาเห็นปะ ว่าทันปะ
กายมันมา
ว่าทันปะ
เออ
เห็นอยู่
สิวแตกพี่
เห็นแล้ว
บล็อกไอ้หนึ่งบล็อกไอ้หนึ่ง
สิวแตกสิวแตก
เอ้าควาย
ว่า เออมึงอ่ะกูตายเนี่ย
หนีดิหนีดิ
พี่โดนมาได้ป่ะพี่
ทำอะไรมึงทำอะไร
เออ
เดี๋ยวช่วยมึง
ไอ้ฆาตกรยังไหม
มันไปหาเติ้ลเหรอ
เดี๋ยวช่วย
อันนี้
นอนไปแล้วพี่เห็นว่านอนไปแล้ว
<laughs> จอดหน้าขอ
พี่มาเลยมันนอนไปแล้ว เพื่อนเรานอนไปแล้ว
ไม่ไปฉายบูมเดี๋ยว
โดโมเลีย
เหลือกายเลย
ช่วยมึง มึงทำอะไรมันทำอะไรมึงอะ
โอ้ยโดโมเลีย
โอ้ยโมลิมันตัดนิ้วแล้วก็ดูดด้วยนะพี่
หรอ
เดี๋ยวพี่ลองดูดิ
เออ
เออมันตัดนิ้วอะ
อี
อร่อยอ่ะ
อร่อย
อี
อร่อยเลยนะพี่
อร่อย
เอาไม่เห็นกูเหรอ
ผมจะเข้าเฟสสองแล้ว
อร่อยโอ้กูโดโมเลีย
กูดูมันเมื่อกี้กูดูมันปาดคอมึงอะ รับชมรับชมแจกเกม
ปาดคอแล้วก็ดูดนิ้ว
เติ้ลไปเติ้ลไปไกลๆก่อนตรงนี้ไม่ปลอดภัยไม่ปลอดภัย
ไอพี่ตรงเนี้ยผมจุกเล่นได้นะ
ตรงนี้ที่เติ้ลเติ้ลเติ้ล เติ้ลเติ้ลมานี่ดิมารักษาก่อน
อุ้ยอุ้ยอย่าดูดนิ้วนะอย่าดูดนิ้วนะนิ้วสกปรก
แต่มึงยังไม่โดนแขวนเลย
ดิ้น
เขาเล่นเป็นเนี่ย
ดิ้น โดนดิ้นโดนดิ้นโดนดิ้นเนี่ยโดนดิ้นดิ
ขึ้นสู่ยอดเสาในห้องเลย
โอ้ยไปแล้ว
มันมาแล้วพี่
เดี๋ยวพี่แยกเดี๋ยวพี่ฉีก
เนี่ยฉีกคนละทางเลยพี่ เจอเดี๋ยว ผมวิ่งฉีกไม่ได้อะ
ไอ้มันไล่พี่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 
ได้พี่ผมกำลังไป
ใกล้กูละ
ไป โอ้โห
ข้ามมาเหรอข้ามมาอ่า
เฮ้ยเร็วเร็วเติ้ลพี่รออยู่พี่รออยู่
โดนโดนแล้วโดนโดน
โอ้ยมองไม่เห็นมองไม่เห็นมอง
หิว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 เลยพี่หิวเลยเขารอพี่
มาดิมาดิ
พี่โดนล่ออยู่
อาจจะอ่ะ
นอนไวจังเลย
ง่วงแล้วเหรอ
โอ้จุกได้แค่นี้ภาพเบลอภาพเบลอ
เพราะมันเบลอใช่ไหมพี่
ใครเอาที่มาก็หักเสาทิ้งได้ก็ที่ซ่อมมันทำลายเสาได้ ทำไมกูโดนแขวนแต่กูไม่เห็นเสาแขวนกูวะ
โอ้ ผมว่าผมต้องรอให้พี่
เฮ้ยตรงกูเลยตรงกูเลย
โอ้พี่ก็เลย
<laughs>
อะไรกับเนี่ย
มาดิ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 
โดนไปดีหนึ่งแผลอะ เอา เอา
Oh, I won't let you go.
เอา
อ่า
เอานอนอีกแล้ว
เมื่อกี้
อะไรเนี่ย
เรียบร้อย
คืออะไร
อะไรเนี่ย
ไม่เมื่อกี้คือจะกระโดดจู๊มันไงกระโดดขึ้นข้ามไม้ไป
โวลีวะเนี่ย โวลีโคโคโลวะเนี่ย
อย่าโมลีนะอย่าโดน
หิวหิวหิวพี่
ฮะ
หิวหิวหิว
กูเห็นอะไรไม่รู้อ้าว
อันนี้มัน
กูเห็นอะไรเนี่ย
โวลีแดงเหรอโวลีแดงโวลีแดง
กูเห็นอะไรเนี่ย
โดนหมดรีแดงไปแล้ว
มันไปหาใครมัน
เฮ้ยนิ้วลอย
ไอ้ไก่โดนโมลีเหรอ
นิ้วลอยนิ้วลอยนิ้ว
นิวบักเหรอ
พี่
มันเก็บนิ้วกูมันเก็บนิ้วกู
มันมาหาผมแล้วพี่ ผมวิ่งฉีกมาแล้ว
โอเค พี่ฉีบอีกทางนะ ก็หนีได้นะ พี่ว่าไม่ทันว่ะพี่ยังหาท่อไม่ได้เลย
พี่ต้องปั่น อุ๊ยโดนหนึ่งทีแรก
ยื้อยื้อยื้อ
เอาแล้ว เอาแล้ว
บ้านเล็กเล่นได้ปะเนี่ยพี่
เอ้ย ไม่ได้ปะ
ไม่ได้
โอ้ย
อุ้ยมันถึงได้ไงอ่ะโอ้โหมีดยาว8 เมตร
พีระมิดป่ะวะ
มีดยาว8 เมตร
มันไปอ่ะมันไปปะ
พี่ดึงผมได้นะดึงผมได้นะผมรีครบเสร็จแล้ว
ไปแตะเต้นไปแตะเต้น
ดึงผมได้นะ
ไม่ทันเติ้ลอุ้ยมองไม่เห็นภาพเลยอะไรนี่
เฮ้ยเบอร์เบอร์พิกเซลพิกเซล
ผมเราไป หนึ่งทีเอ้ยโอ้โห
เฮ้ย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 
เฮ้ยเอาวะ
72 72
เฮ้ย
นี่ไง
ต้องไป72
โอ้ยเหี้ย
พี่
เหี้ยเหี้ย
ดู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 
เอาพี่คือ
อ๋อ เดินติดยาง
โอ้วันนี้ต่อได้ปะเนี่ย ดูวันนี้ต่อได้ปะเนี่ย
นี่ผมตายแล้วโอ้ยโดนโมลีเอา
อุ้ยโดนเหยียบอุ้ยอุ้ยกรอบเลยโดนเหยียบกรอบเลย
โอ้ยต่อหน้ากูเลย
โอ้ยอย่าตัดนิ้วกูเดี๋ยวตกปก
อ๋อนิ้วดูดนิ้วดูดขอดูดนิ้วหน่อย
โอ้ย เดี๋ยวนิ้วดูดนิ้วหน่อย อร่อย
เจ็บแบบ
เก็บด้วย
โอ้โห
อุ้ยโดนก็โดน
อะไร
หมด
โดนทุกคนเลย
โอ้โมลีคู่เว้ย โอ้โหโมลีหมดเลย
กูเห็นอะไร
เก็บนิ้ว
เซนเซอร์เขาเรียกเซนเซอร์เว้ยเขาเรียกเซนเซอร์
ชิมหน่อยขอชิม
เอาไว้ต้อนรับคุณด้วยการโดน
เหม็นเลยนิ้วไม่โดนเหม็นนะเมื่อกี้มันไอนะ
ซับสไครบ์